โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ชึบกันด้วยเลยนะครับผมนะฮะอยู่กับผมนะ PatStarCH Channel นะครับผมนะอยู่กับเจ้าน้องเฉาก๊วยนะครับผมนะตอนนี้เราก็จะเอาน้องเฉาก๊วยมา test นะฮะ GPS นะฮะแล้วก็จะบอก step นะเป็นเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมเอ่อน้องเฉาก๊วยนี้จะมีข้างเดิมนะครับนะ เรือนเดิมข้างเดิมนะครับท่อก็เดิมเดี๋ยวดูท่อ นี่ท่อเดิมนะมีแค่เบาะนะฮะเบาะก็ไม่เกี่ยวหรอกแล้วก็ถอดกระจกนะครับนะ ก็เดิมๆทุกอย่างเลยมีแค่ใส่เบาะกับกระจกขนาดแล้วก็แฮนด์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับ GPS ด้วยนะครับว่า น้องเฉาก๊วยเนี่ย เดิมๆอ่ะมันวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ แล้วค่อยทำคลิปนะฮะว่าเปลี่ยนชิว นะฮะแล้วก็ ดูอะไรแต่งนะฮะว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีมีโช้คเออลืมบอกโช้คนะโช้คของผมเป็นโช้ค เอส พี เอ็น นะฮะตัวปรับเอ้ยตัวกับ Adjust นะฮะน่าจะใช่แล้วก็ตัวปรับ rebound ได้นะฮะ นี่โช้ค นี่ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมา top test top speed กันนะฮะเดี๋ยวผมเปิด GPS มือถือด้วยนะฮะแต่ GoPro ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยนะครับผมใช้แอปนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นแป๊บนึง อ่าขึ้นแล้วมาเดี๋ยวเราไป test กันดูเลยนะครับว่าน้องเฉาก๊วยเนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับมา ไป test กันเลย เดี๋ยวผมต้องสตาร์ทก่อนเดี๋ยวผมไว้ใต้นี้แล้วกันนะ ระยะทางก็ประมาณ เอ่อหนึ่งโลนะฮะ โลกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป test กันเลย ชิบ ไปไป ไป ลมแรงมากเลยฮะลมแรงลมแรงมากเลย ไม่รู้ว่า GPS จะได้เท่าไหร่นะครับลมโคตรแรงเลย โอเค โอ้ลมแรงจัดนะครับผู้ชม ลมโคตรแรงเดี๋ยวเราไปหาที่เปิด GPS กันก่อนนะฮะ ลมโคตรแรงนะ เราไปหาที่เปิด GPS กันก่อนนะครับ ว่า มันจะได้กี่ GPS นะครับแล้วก็ หน้าไมค์ นะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคผมขอย้ายมุมไว้แล้วกัน ช่องนี้หน่อย โอเคเรามาดู GPS กันนะฮะว่า GPS จะได้เท่าไหร่กันนะฮะ ชึบแป๊บนึงนะครับผมเปิดหมวกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู GPS กันนะฮะ มือถือจะได้อยู่ร้อยสิบสี่นะครับ นี่ร้อยสิบสี่จุดแปดนะครับ แล้วก็หน้าไมค์ผมดูได้ร้อยยี่สิบนะฮะ ก็ได้ร้อยยี่สิบนะครับ หน้าไมค์ส่วน GPS ก็จะได้ร้อยสิบ เอ่อร้อยสิบแปดนะครับ GPS นะฮะระยะทางก็มาโลกว่าแต่ผมขี่ถึงนี่ไงมันเลยสองโลกว่าเกือบสามโลนะฮะ โอเคก็โอเคก็เอาเป็นว่านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะก็ฝากกดแชร์นะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวก็จะต้องลงนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับโอเคไป